ดิฉันนางสาว Thippawan Noppakate นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ Advanced Skeleton ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเลือกเป็นหุ่นตัวนี้ออกมาค่ะ หุ่นตัวนี้ชื่อน้ำหวานค่ะ พอเราเลือกหุ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Advanced Skeleton ค่ะ เริ่มกดที่ Body ก่อนนะคะ แล้วก็ Fit แล้วก็กด Import ตัวโครงเข้ามาค่ะ ก็ปิดไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเราจะมองเห็นโครงไม่ชัดเนาะ เราก็เลยจะกดสี่ค่ะ เพื่อให้เห็นโครงที่ชัดขึ้น แล้วเราก็จะมาเริ่มจัดกันค่ะ ไปมุม front ก็ได้ กด root ดันขึ้นไปหน่อยก็ได้ค่ะ ให้อยู่ตรงนี้ ก็ hip ดึง hip ลงมาค่ะ ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นการจัดเท้านะคะ เท้าของเราเนี่ยจะไม่จัดเข่าก่อนก็ได้ค่ะ เราก็จะดึงเข่าขึ้นมาหน่อยให้อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ พอเราดึงเข่าขึ้นมาเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใช้เป็นเท้า ขยับเท้าลงมาหน่อย นี่นะคะ ใช่ไหมนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาจับ ตรงเชสเราก็จะดึงเชสลงมาหน่อย ดึงให้เลยก็ได้ค่ะ ดึงเชสลงมาหน่อยนิดนึง เราก็จะดึงตัวนี้ลงมาอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะจะเราจะมาทำตรง shoulder ค่ะ เราก็จะดึง shoulder ออกมาหน่อย นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ขยับไปก็ได้ค่ะ เป็นไหปลาร้า แล้วก็ต่อไปจะเป็นตรงนี้ ขยับให้มันตรงกับจอยนะคะ พอขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่ม มาทำส่วนที่ยากก่อนก็ได้ค่ะ เราจะมาทำเป็นตัวนิ้วก่อน อึ๊บ นิ้วเราจะไปมุม top ดีกว่า มุม top นะคะ เราจะ ดึงแขนให้มันตรงตรงนี้ เราจะมาเริ่มทำที่นิ้วชี้ก่อนดีกว่า ส่วนตัวเป็นคนชอบเริ่มทำที่นิ้วชี้ก่อนค่ะ ก็เลยเริ่มทำนิ้วชี้ก่อน แล้วก็ขยับอันนี้มานี่ ขยับให้ตรงกับจอยค่ะ อืด นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราจะขยับตรงนี้ ให้เท่ากับนิ้วโป้งค่ะ เพราะว่าข้อต่อของนิ้วนะคะ จะมี เอ้ย ข้อต่อของมือจะมีกระดูกของมือค่ะ ก่อนที่จะเป็นนิ้วมันจะมีสองข้างอยู่ข้างๆค่ะ เอาขยับอันนี้มาค่ะ ต่อไปเป็นนิ้วโป้งนะคะ เราก็จะเริ่มขยับนิ้วโป้งเลยค่ะ ถ้าเห็นมุมนี้อาจจะยังไม่ตรงค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปดูมุม เอาเรากดมุมพอก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เลือกเป็นนิ้วชี้เนาะ เราก็ไปมุมเปิดก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ทำการดึงขึ้นมาค่ะ เพราะว่าในมุมฟอนต์มันตรงแล้วเนาะ แต่เราก็ไม่รู้อันนี้ตรงไหม ก็ขยับนิดนึงก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนิ้วกลาง เราก็เลือกที่นิ้วกลาง แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ นี่ก็ว่าน่าจะตรงแล้วแหละ อืม ขยับหน่อย โอเค ต่อไปเป็นนิ้วนางค่ะ ดึงขึ้นมา ต่อไปเป็นนิ้วก้อยค่ะ ดึงขึ้นมาหน่อยก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นนิ้วโป้ง ลงมาหน่อย ตอนนี้ดึงขึ้น โอเค เราก็จะไปดูมุมอื่นๆได้นะคะ เช่นมุมฟอนต์ตรงไหม มุมนี้ มุมนี้ไม่ตรงก็ปรับค่ะ มุมนี้ ปรับค่ะ เสร็จแล้วก็มุมนี้ แล้วขยับมาหน่อย ต่อไปเนาะ เราก็จะไปทำการ ปรับตรงนี้ค่ะ มามุมซ้ายบ้างก็ได้ มาดูว่าหัวเข่าหรืออะไรตรงนี้ตรงไหม เราก็จะขยับหัวเข่าเข้าไปหน่อยนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็เท้าขยับเข้ามา แล้วก็จะเป็นฮิปนะคะ ฮิปจะขยับเข้ามาหน่อย อึ๊บ โหลดค่ะ แล้วก็อันนี้ขยับเข้ามาหน่อย ให้มันตรงกันนะคะ ก็อันนี้ในส่วนของเส้นนี้นะคะ เราก็จะดึงอันนี้ขึ้นไป แล้วอันนี้ก็ดึงลงมาไปไว้ข้างหลังค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้จะดึงให้มันมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวตา เราจะมาดูที่ตากันนะคะ ตาเราก็จะขยับมาอย่างนี้หน่อย นี่นะคะ ตา ปึ๊บ แล้วก็หัว อยู่บนนี่หน่อยก็ได้ค่ะ โอเค แล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการกดไปที่ Advanced Skeleton เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราจะไปที่ Build ค่ะ เปิดนี้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็กด Build Advanced Skeleton นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นตัวแบบนี้ออกมานะคะ หัวเข่าอาจจะฉีกออกมานิดนึงค่ะ แล้วพอเสร็จนะคะ เราก็จะปิดตรงนี้ค่ะ แล้วกดมา deform หนึ่งนะคะ แล้วเลือกเป็นที่ตัวหุ่นเราค่ะ ตัวโมเดลเรานะคะ แล้วก็กด select deform joint กด set smooth by option ค่ะ แล้วกด apply and close พอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ deform option สอง ค่ะ แล้วเราก็กด create ตรงนี้ค่ะ อ่า พอเรากด create อะไรตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำตัว เอ่อ จัดบล็อกตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ ปิดตรงนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ เราก็จะมาจัดขาก่อนเลย ขาตรงนี้จะยากหน่อยค่ะ เอ้ย ตรงนี้จะไม่เท่าไหร่ค่ะ จะไปยากตรงนานหน่อยก็คือตรงนิ้วค่ะ อันนี้ก็นิดนึงก็ ออกมา ตรงนี้ ก็จะไปแต่อันนี้ก็ได้ค่ะ อึ๊บ อืม แล้วก็มาตรงแขนนะคะ จะทำข้างเดียวนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้ทำเพื่อความสบายใจก็ได้ค่ะ เออ อืม แล้วก็ตรงแขน เอ้ย ตรงมือค่ะ ก็ดึงขึ้น ส่วนที่นิ้ว นิ้วเราโอเคแล้วเนาะ ไม่ต้องปรับแล้วค่ะ ใกล้หมดแล้ว ต่อไปจะเป็นตรง เท้านิดหน่อยนะคะ เราก็จะขยับให้มันออกมาแบบนี้ ออกมานิดนึงอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ วาย ถ้ามั่นใจแล้วก็กด ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าขอแก้อีกสักครู่นึง คอนี้มันเหนียนอ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ Right ไป left ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ลองเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ เออไม่ต้องก็ได้ค่ะ เรา copy ไปเลยก็ได้ค่ะ ลองดู ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรากลับมาแก้ก็ได้ค่ะ Tools นะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นตัวเราก่อน เอาเป็นห้าก่อนกับปิดปิดปิดตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เราก็เลือกเป็นตัวเรานะคะ แล้วกด Walk Designer กด Start ค่ะ อันนี้เราก็จะ จากการที่ทำก็จะเดินได้แบบนี้แล้วนะคะนี่อาจจะมีแหงนหน้านิดหน่อยค่ะ แต่ว่าเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับ Advanced Skeleton ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ